สวัสดีครับ ญาติมิตรแฟนคลับ FC ทางช่องหนุ่มเอกพาแซ่บครับ มื้อนี้หนุ่มเอกสิพามาแซ่บปลาซาบะ หอยแมลงภู่ ผักสดๆ น้ำพริกกะปิ แล้วก็แกงขะแนงไก่ แกงกะทิ แกงขะแนงนะครับ เอา บ่เว้าหลายยายห่าง มาลงมือแซ่บกันเลยครับมื้อนี้ ข้าวแลงเนาะ โอ้ จักสิกินหยังก่อน เอา ขออนุญาตใส่มือนะ ปลาซาบะ ติดปาก มันอยู่ ข้าวแลงครับมื้อนี้ ตามมีตามเกิดนะครับเด้อ มีหยังก็กินไป ผักหนอก หรือว่าบัวบกครับ อันเดียวกันเนาะ พริกกะปิ ปลาซาบะ แซ่บคือเก่าพี่น้อง แซ่บเลย แซ่บจนแบบที่ว่า คันมีคนมาดึงหูออกตอนนี้เนี่ย อย่ามาหยอกนะพี่น้อง แซ่บครับ อ่ะ FC ใส่เข้าไป หอยแมลงภู่ ข้าวแลงพี่น้องเอ้ย ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์มานะครับเด้อ แซ่บบ่แซ่บก็กดให้กันเลยครับ คอมเมนต์มาได้ครับ ว่าแต่อย่าคอมเมนต์ด่ากัน ทักทายกันได้ครับ เอา โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อน